สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของตัว Double Asterisk นะครับ คืออะไรนะครับในภาษา Python นะครับ ก็บางทีเราเจอ syntax ที่เป็นเครื่องหมายดอกจัน 2 ตัวนะครับ หรือเขาเรียกว่าตัว double นะครับ asterisk นะครับสะกดงี้นะครับ ซึ่งมันคืออะไรถูกต้องไหมครับ เอาล่ะมันคือวิธีการเขาเรียก unpack argument ครับจาก dictionary เรามักจะเจอไอ้เครื่องหมายหรือ syntax แบบนี้เนี่ยในกรณีที่เขาเรียกว่าเราต้องการที่จะ pass นะพวกตัว dictionary เข้าไปในฟังก์ชันในฐานะของ argument เพื่อเราเห็นภาพนะครับ ผมจะทำการประกาศฟังก์ชันมาตัวหนึ่งแล้วกัน ชื่อว่า login นะครับ แล้วก็มี username นะครับ แล้วก็มีเจ้าตัว password นะครับจากนั้นผมก็คงจะไม่ทำอะไรมากนะครับ ก็คือแค่จะเหมือนกับโอเค ให้มันส่งเข้ามาได้แล้วกันอาจจะเป็นก็ได้เป็น print แล้วกัน จะได้เห็นภาพ ผมก็ทำการ print นะครับ แล้วก็ print คำว่านี่แหละกันนะครับ0นะ comma แล้วก็ 1 อันนี้คือผมกำลังทำการจัด format นะครับ โดยเป็น username ก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วย password นะครับ คราวนี้ผมก็จะทำการลอง test ดูในการเรียกฟังก์ชัน login จากด้านล่าง แล้วก็ใส่ username คือ admin นะครับ แล้วก็ password ก็คือ 1 2 3 4 แล้วกันแบบนี้นะ เอาล่ะ ผมทำการสร้างไว้ในไฟล์ demo ที่ 39 นะครับ ผมจะ cd เข้าไปยังโฟลเดอร์ workshop แล้วก็พิมพ์เข้า Python นะครับ แล้วก็ตามด้วย demo 39 ของผมนะครับ ปุ๊บ enter ก็เห็นว่ามันสามารถทำการ return ผลลัพธ์ได้อย่างถูกต้องก็คือโค้ดตรงนี้ถูกเรียก ถูกต้องไหมครับ คราวนี้ถ้าเกิดผมประมาณว่าเฮ้ยมันมีข้อมูลอะไรบางอย่างนะที่เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นข้อมูล key แล้วก็ value เลยอะนะครับ เหมือนกับ key เนี่ยมันดันทะลึ่งไปชื่อตรงกับ username นะครับ แล้ว value ก็คือแทน username จริงเลยนะ เราสามารถใช้ syntax ที่เป็น double นะครับ asterisk หรือ double ดอกจันได้ ดูนะครับทำยังไง ผมจะทำการสร้างตัว user นะครับ เป็นคำว่า account ดีกว่า acc เท่ากับสร้างตัว dictionary ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะ key ชื่อว่า username นะครับ แล้วก็ pass แล้วก็ตัว username ค่ามันก็คือ admin นะครับ แล้วก็ password นะครับอาจจะเป็นอย่างนี้แล้วกัน55แล้วกัน จริงๆ ผมขออนุญาตเป็นตัวนี้เป็นคำว่า root แล้วกัน คราวนี้ผมจะทำการส่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเข้าไปในฟังก์ชัน login นะถ้าเราคิดกันแบบง่ายๆ เราจะคิดถึงการใช้ acc ถูกต้องป่ะ แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมครับ username ถูกต้องป่ะ แล้วก็ acc แล้วก็ password ถูกต้องไหมซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเกิดเรา run มันก็จะได้ผลลัพธ์ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดมันหลาย field เนี่ยไม่ไหวละมันก็สามารถทำนี้ได้ครับในการลบทั้งหมดทิ้ง แล้วใส่เครื่องหมาย double asterisk เข้าไป ในเคสนี้มันจะเป็นการเขาเรียก unpack ตัว dictionary นะครับ เหล่านี้เนี่ยให้เป็น multiple argument ให้เราอัตโนมัติ มาดูกันนะครับ ก็จะเห็นว่าแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน นั่นคือความหมายเครื่องหมายที่ชื่อว่าดอกจันนะครับเบิ้ลเบิ้ลเนี่ยนะครับ2ตัวนะครับโอเคนะครับมันมีทั้งดอกจันตัวเดียวนะครับ ผมก็มีพูดแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ก็สามารถไปลองเช็คดูได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่เป็น single นะครับ asterisk คืออะไรนะครับส่วนมาก single เนี่ยใช้เป็นพวก array แต่เกิด double ใช้กับ dictionary โอเคครับ สวัสดีครับ